โรงเรียนดงบังวิทยายน ตั้งอยู่ที่ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ได้รับอนุมัติให้เปิดทำการสอนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น นำการบริหารโดย ดร.เพ็ญสุดาฤทธิ์มนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังวิทยายน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการจัดการศึกษา โรงเรียนได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์และทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังนี้ โรงเรียนดงบังวิทยายน เป็นโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานสากล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เสริมสร้างความพร้อมสู่อาชีพ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารโรงเรียนดงบังวิทยายน เพื่อเป็นโรงเรียนปลอดภัย เรียนดี และมีความสุข โดยใช้นวัตกรรม Smart School Model ผลลัพธ์ที่เกิดจากการดำเนินการ ส่งผลให้โรงเรียนดงบังวิทยายน มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสาม คน เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ผลลัพธ์ด้านผู้เรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เมื่อเปรียบเทียบคะแนนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลปรากฏว่าคะแนนสูงขึ้นทุกรายวิชา และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ได้คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ จำนวน สิบหก คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เมื่อเปรียบเทียบคะแนนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาคณิตศาสตร์ ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหนึ่งแปด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หก คน ได้รับทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ คณะบริหารธุรกิจ วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ร่วมกับบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย รายการโครงงานปัญญาประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผลลัพธ์ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายบริพัตรจงร่วมกลาง และนางสาวขวัญจิราชัยมูล ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทย รายการโครงงานปัญญาประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และได้รับเชิญเป็นวิทยากร การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สำหรับครู เพื่อการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา นายนครินทร์พิมพัฒน์ได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากรการอบรมด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี ผลลัพธ์ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ระดับประเทศ โครงการนักข่าวเยาวชนไทยต้านภัยทุจริต จากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเยี่ยม ด้านการส่งเสริมพหุปัญญาภายใต้โครงการ ส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยนวัตกรรม เสี่ยวสมาร์ทพลัสโมเดล จุดเน้นที่ หก ด้านทักษะอาชีวนวัตวิถีในระดับดี ได้รับรางวัลสถานศึกษาแกนนำ การขับเคลื่อนโมดูลที่ หนึ่ง หลักสูตรเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการนำวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การปฏิบัติ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งจากภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ และมีผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ โดยมีผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนดงบังวิทยายน โดยทั้งหมดนี้นำไปสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ตามนโยบายการศึกษาคือ เรียนดีมีความสุข